ข้อเสนอของเลขาธิการใหญ่องค์การนาโตถูกมองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาสู่เก้าอี้ทำเนียบขาวและตัดเงินช่วยเหลือของสหรัฐไปนะครับขณะที่การก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบหก ของนาโตก็ยังเต็มไปด้วยโจทย์ท้าทายมากมายท่ามกลางการแข่งขันของชาติมหาอำนาจจนโลกต้องแบ่งออกเป็นสองขั้ว
องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตเป็นพันธมิตรทางการเมืองและความมั่นคง มีเป้าหมายเพื่อคุ้มกันความมั่นคงของสมาชิก สามสิบสอง ชาติในยุโรปและอเมริกาเหนือ นาโตก่อตั้งที่กรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างชาติสมาชิกในยามที่เผชิญภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียต
This treaty is a simple document. The nations which sign it agree to abide by the peaceful principles of the United Nations, to maintain friendly relations and economic cooperation with one another, to consult together whenever the territory or independence of any of them is threatened, and to come to the aid of any one of them who may be attacked.
หลักการป้องกันร่วมถือเป็นรากฐานสำคัญของการก่อตั้งพันธมิตรทางการทหารแห่งนี้ ตามมาตรา ห้า ระบุว่าการโจมตีสมาชิกเพียงประเทศเดียวก็จะถือเป็นการโจมตีทุกประเทศ มาตรานี้ถูกใช้เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด ในการรับมือกับเหตุก่อการร้าย สิบเอ็ด กันยายนในสหรัฐ แรกเริ่ม นาโตมีสมาชิกเพียง สิบสอง ประเทศ และเริ่มขยายอาณาเขตจนประชิดพรมแดนของรัสเซีย ขณะที่การเปิดปฏิบัติการรุกรานยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หลังจากฟินแลนด์และสวีเดนสละความเป็นกลางทางทหารและหันมาสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ ท่ามกลางการผนึกกำลังของสมาชิกนาโตในการสนับสนุนยูเครนในสงครามตลอดกว่า สอง ปีที่ผ่านมา การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงปลายปีนี้ถือเป็นความท้าทายอันดับต้นๆต่ออนาคตของนาโต
The presidents of a
หากโด นัลด์ทรัมป์กลับมาครองเก้าอี้ผู้นำอีก
big country stood up and said,
สมัย
well, sir, uh, if we don't pay and we're attacked by Russia,
อาจสั่นคลอนความเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน ของสมาชิก หลังจากอดีตผู้นำสหรัฐขู่ไม่ปกป้องสมาชิกนาโตที่ไม่สนับสนุนเงินด้านกลาโหมร้อยละสองของ จี ดี พี
Question. One of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, uh, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
ด้านคามิลแกรนอดีตผู้ช่วย เลขาธิการใหญ่นาโต
There, there are disagreements on allies, but
มองว่า สมาชิกนา โตในยุโรปต้องแบกรับภาระต่างๆ
those are thirty-two uh, democracies where there are different views when it comes to
ร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าทรัมป์หรือไบเดนชนะการเลือก ตั้งประธานาธิบดี
um, uh, major
เนื่องจากสหรัฐน่าจะหันไปให้ความสำคัญกับการผลักดันยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกและการขานอิทธิพลของจีนเป็นอันดับแรก นอกจากนี้พรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันต่างมีแนวคิดคล้ายกันในการให้ยุโรปรับภาระด้านความมั่นคงในภูมิภาคมากขึ้น
But to make sure that it remains that extremely solid transatlantic alliance that has been the bedrock of European security for seventy-five years. And for that, it means that the Europeans need to spend more, that the Americans need to remain committed uh, uh, in order to continue to uh, defend and deter any aggression, especially
ขณะที่สมรภูมิยูเครนที่ยืดเยื้อมานานกว่า สอง ปี ได้เซาะกร่อนความสัมพันธ์อันเปราะบางระหว่างนาโต้กับรัสเซียมากขึ้น หลังจากการสนับสนุนยูเครน ทำให้นาโต้อาจถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งกับรัสเซียโดยตรง สะท้อนให้เห็นชัดเจนจากการส่งสัญญาณเตือนของวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียเกี่ยวกับความเสี่ยงของสงครามโลกครั้งที่สาม นอกจากนี้การขยายอิทธิพลเข้ามาทางตะวันออกของยุโรปและกระชับสัมพันธ์กับอดีตสมาชิกองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอที่เคยอยู่ใต้ร่มเงาของสหภาพโซเวียต ยิ่งซ้ำเติมให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้น การเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบหก ของนาโต้จึงเต็มไปด้วยความท้าทายจากสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรป นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง และการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะชี้วัดอนาคตของนาโต้ในอีก สี่ ปีข้างหน้า